FC Mobile นะฮะ แล้วมันก็จะ ก็คล้ายๆเป็นปกติของผมที่ผมเล่นจุดฟาร์มนะ อันนี้คือ ผมไม่ได้เติมมา ผมดองเอาไว้นะ ผมดองไว้นิดนึงเพราะว่าผมก็กดรับไปบ้างแล้ว ผมคร่าวๆนะครับ ก็จะมี ฟิลโฟเดน แฮร์รี่เคน แล้วก็โรดิโก มาเตอุส ดิเคนไรท์ เบคแฮมนะฮะ แล้วก็เอสกุตับพัน แล้วก็วันไดนะฮะ แล้วก็ซาลิบา อเล็กซานเดอร์อาโน แล้วก็เลฟยาชิน ส่วนเราแล้วก็เอามาไว้เฉยๆแต่แต่เราก็เปลี่ยนเปลี่ยนบ้าง ไม่เปลี่ยนบ้าง นี่คือผมจะบอกเลยฮะ แฮร์รี่เคนผมคือแบบ ผมภูมิใจมากๆ เนื่องจากที่ว่า ผมอัพด้วยฝีมือตัวเอง ผมผมผมใช้แฮร์รี่เคนตัวเดียวขึ้นเม็ดแดงอะ ก็ถือว่าดวงดีอยู่ แรงผมตอนนี้ก็ไม่ได้อยู่สูงเนาะ เพราะว่าผมก็แพ้อยู่บ้าง เป็นหลายๆครั้ง เพราะว่าผมก็บางทีผมก็เจอทีมตึงอะ คือแบบโอกาสฝั่งทีมตรงข้ามคือแบบมีแต่เขียวของพวกผมคือ มีแต่เหลือง อันนี้ก็ถือว่าผมโชคดีหน่อยเนาะ โชคดีแบบโชคดีมากๆ ไม่น่าหน่อยอ่ะ อืม โอ้จูเฟลิก ทีมผมไม่ได้ตึงหรอก อืม เทนแฮร์รี่เคนยี่สิบ เป้ง เฮ้ยประตูคือใครอะ แต่ผมยิงไปแล้วนะจ๊ะ ประตูเป็นใครผมไม่สน เอ้า โอ้ย อะไรกันครับเนี่ย ยูฮูฮูฮู โอ้ ไม่ อุตส่าห์ได้ลูกฟรีคิก ใช่ปะวะ อืม คงใช่แหละมั้ง มั้งนะ มั้งนะ มั้ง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  มอง เอ้า ยิงทำไม พี่ พี่ยิงทำไมครับ อียังพอเข้าใจได้ครับ เพราะมันไม่ได้ไป พ่อดูหัวของมึงครับ เอ่อ อาจจะมีคำหยาบเล็กน้อยนะฮะ ผมขี้เกียจเบลอร์ เพราะผมเบลอไม่เป็น ผมเพิ่งหัดใช้แอป ผมหัด คือผมก็พยายามทำหลายๆคลิปแล้วเนาะ แต่ผมก็มาเพิ่งนึกกับตัวเองว่า ลืมไปดูข้อสอนเลยว่ะ <laughs> ลืมไปดูคลิปพวก สอนใช้โปรแกรมนู่นนี่นั่น อืม ก็ชิวๆนะ ตึงๆ เดี๋ยวผมโชว์ตึง อู้ หมดเวลาก่อน เนี่ยเกือบเกือบแบบโชว์หมุนโค้งๆปั่นเข้าโก โอเคเดี๋ยวเล่นอีกตาหนึ่งก็แล้วกันนะครับผม คลิปนี้ก็ถ่ายไม่ยาวถ่ายแป๊บแป๊บเดียว ถ่ายแป๊บเดียวนะ ถ่ายแป๊บเดียวแต่ตัดประมาณ ยี่สิบสามสิบ นาทีประมาณนี้ ก็ถือว่านานสำหรับผมอยู่นะ แต่ก็ไม่ได้นานมาก อุ๊ย อันนี้เจอทีมตึง แค่แค่เห็นแค่เห็นหลอดสีเหลืองคือแบบ เอ้ยคือคือคือใจสลายหายตัว ไม่เห็นแต่คนใช้โจเฟลิกวะ ทุกคน ผมไม่เข้าใจเลยท่านผู้ชม ครับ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 ลุกลุกลุกสีเขียว เป็กกะเลต ไปงโฟเดน โฟเดนยิงไปไหนอะพี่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 ยิงไปไหนอะผมผมไม่เข้าใจอะ เออมองมองเออ ประตูประตูประตูก็ก็แค่ประตูโง่ๆอะ เอาเอาเอาแฮร์รี่เคนพี่พี่ไม่ยิงอะครับพี่พี่ แฮร์รี่เคนยิงให้เข้าโอเค จังหวะนี้ฟิลโฟเดนอืมยิงให้เข้านะแก้มือ โอเค ไป มองไหมมองไม่เข้า ตัวหลักๆผมก็จะไม่ค่อยมงลูกทรงพลังจะเป็นพวกกองหลังซะมากกว่าที่ผมเน้นมงลูกทรงพลังเนาะ ตัวอื่นผมไม่เน้นมงลูกทรงพลังอะ ผมเน้นแต่กองหลังเซนเตอร์แบ็กสองตัว แฮร์รี่เคนยิงเข้าไป แฮร์รี่เคนปุ๊บปุ๊บปุ๊บไอ้ ไอ้กระเป๋าเออแฮร์รี่เคนไปครับอืม คันโตน่าคันโตน่าก็แค่คันโตน่าเดี๋ยวผม เดี๋ยวผมทำให้กลายเป็นคันโตนี่เลย ฟิลโฟเดนเออชนะใสๆเฮ้ยทำไมเล็บยาชินผมเป็นแบบนี้อะป้องกันไม่ได้แบบนี้อะ โอเค ผมบอกแล้วใช่ไหมว่าผมจะเล่นสองตา ก็บ้าแล้ว พวกวันนี้ April Fool Day ไงครับ ฮันเน่ April Fool Day ทำยังไงเหรอ ตอนแรกผมจะเล่นสองตาตอนนี้ผมเล่นสามตา คลิปน่าจะได้ลงพรุ่งนี้มั้ง พรุ่งนี้ก็คือวันอังคารนะ ผมอัดวันที่หนึ่งเนาะ อาจจะได้ลงพรุ่งนี้ หรือวันนี้ก็ได้ ใครจะไปรู้ ฮันแน่ฮันแน่ ฮันแน่ไอ อืมฮันแน่ จังหวะนี้จังหวะนี้แฮร์รี่เคนยิงเข้าไป อุ้ยประตูประตูมัน มันประตูมันไม่เท่าไหร่อ่ะเออ เดี๋ยวเดี๋ยว ฟิลโฟเดนที่ ฟิลฟิลเคนอ่ะเดี๋ยว <laughs> มีฟิลเคนยิงปีประตู เอาโอเคเข้าตกใจหมดนึกว่าไม่เข้า เดี๋ยวผมฟรีคิกโชว์ เป็นไงฟรีคิกเข้าอ่ะนะเออ <laughs> ผมฟรีคิกแบบตึงๆอ่ะ คนมันตึงอ่ะ ฮันแน่ อ่ะส่งไปแบบคมคมฟิล แฮร์รี่โฟเดนผมโอ้โห เฮ้ยเอ้า ฟิลเคนไม่ได้เลยส่งให้แฮร์รี่โฟเดนมาช่วย ผมไม่เข้าใจเลยอ่ะเอาเอาแฮร์รี่ เดี๋ยวนะ เอิมแบ็คเอิมแบ็คซ้ายผมมาอยู่มาอยู่หน้าได้ไงวะ เฮ้ยฟิลฟิลเอ้ย ฟิลเคนไป ยิงไม่ได้อะอเล็กซานเดอร์โนส่งให้ เอ่อแฮร์รี่แฮร์รี่โฟเดนแฮร์รี่โฟเดน ไม่น่าสลับเลย สมองจะเบลอ ฮันแน่ทำไมเขายิงเขายิงแบบดีๆไม่ได้ โอเค โอเคเหลืออีกนิดเดียวเดี๋ยวผมไปไต่ เดี๋ยวคลิปหน้าอาจจะเห็นผมอยู่ขึ้นโกก็ได้หรืออาจจะไม่เห็น โอเคนะครับคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะผมถ่ายแค่นี้ คือผมก็ไม่รู้จะทำอะไรต่อเนาะ เดี๋ยวหลังจากจบคลิปนี้ผมจะไปนั่งตัดคลิปเนาะ นั่งตัดคลิปไม่ก็นอนตัดคลิปอะ โอเค ส่วนวันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ